รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ ซึ่งจะดีได้ก็จะต้องขึ้นอยู่ที่ดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี และระบบการดูแลที่ดีนะคะ ซึ่งตอนนี้มิ้นอยู่ในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการทำเกษตรกรรมในการปลูกข้าวเยอะเหมือนกันนะคะ และเกษตรกรที่เราจะไปร่วมพูดคุยในวันนี้แน่นอนว่าจะต้องมีเทคนิคการดูแลข้าวที่ดีนะคะ ในเรื่องของดินดี ปุ๋ยดี น้ำดี และก็ระบบการจัดการที่ดี เพื่อให้ข้าวของเขานะคะ มีผลผลิตที่ดี และที่สำคัญสามารถลดต้นทุนได้ด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับเกษตรกรท่านนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เรารวบรวมข้อดีทั้ง 5 แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำง่ายๆ สร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุกคน
เข้าท่านะเนี่ย น่าจะเจอตั้งนานแล้ว
5 ดีจำไว้ให้ดี
ช่วงนี้เรามาพูดคุยกับเกษตรกรของเราในวันนี้เลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือคุณลุงประสานหรือว่าคุณลุงแดงค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ลุงแดงคะ ตอนนี้พื้นที่ปลูกข้าวเท่าไหร่คะกี่ไร่
ไอ้พื้นนี้ก็21ไร่อะ
21 ไร่
ครับ
ปลูกมานานยังลุงแดง ปลูกข้าวเนี่ย
โอ้ก็ ข้าวทำมาตั้งสมัยพ่อแม่อะ
อ๋อทำมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่เราทำนามาตลอดระยะเวลาเนี่ย ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกษตรกรปลูกข้าวเจอ อย่างลุงแดงเจอเนี่ย เจออะไรคะ
ก็มีตั้งแต่พวกเพลี้ยพวกหนอน
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็สภาพดินไม่ดี
ค่ะ อย่างพื้นที่ตรงนี้สภาพดินที่นี่เป็นยังไงคะ
มันก็เป็นแบบ มันเคยใช้ไอ้พวกสารเคมีมาเยอะอะมันก็ดินก็เสีย
อืม ค่ะ ก็ลักษณะก็มีเสียไปบ้างจากการใช้งานมาเยอะ
ใช่
ลุงแดงปัจจุบันเนี่ยผลผลิตข้าวเยอะขึ้น มีเทคนิคการดูแลข้าวยังไง
ใช่
หรือว่า เป็นมายังไงถึงผลผลิตถึงเยอะขึ้นนะคะคุณลุง
ก็ตั้งแต่ใช้ไอ้สารปรับสภาพดินนะก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นมายังไงเราถึงได้ไปใช้สารปรับสภาพดินได้อะคะ
ครับ ก็มีตัวแทนของบริษัทอะเขามาเสนอ
อาค่ะ ตอนนั้นเขามาเสนอยังไงช่วยเล่าให้มินฟังหน่อย
ก็แบบก็เป็นญาติกันนะเขาก็มาแนะนำให้ใช้ก็มาทดลองดูก่อนมันก็ได้ผลน่ะ
อ๋อ ค่ะ ตอนนั้นทดลองพื้นที่เท่าไหร่
ก็เนี่ย21ไร่เนี่ย
ทดลองหมดเลยเหรอคะ21ไร่
นะก็มาให้เยอะตอนนั้น
ให้เยอะเลยใช่ไหม
ครับ
ลุงแดงคือรอบนั้นเราก็ใช้หมดเลยพื้นที่21ไร่ แต่ว่าครั้งนี้เห็นว่าใช้มารอบ2รอบแล้ว
ใช่ สองรอบ
รอบแรกที่เราใช้เนี่ยลักษณะของการใช้งานเราใช้ยังไงลุงแดง
ตอนแรกที่มาใช้ครั้งแรกก็มารับท้องเลยนะช่วงนั้นน่ะมันก็เอ๊ะก็ดีขึ้นน่ะ
อา ค่ะ อา
ได้ข้าวเยอะ
ค่ะไอ้ดีขึ้นที่เราสังเกตว่าแค่ผลผลิตที่เยอะขึ้นหรือว่าเราสังเกตว่าเราใช้ครั้งแรกเลยเราเห็นลักษณะของลำต้นข้าวลักษณะอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างลุงแดง
ตั้ง ก็เริ่มตั้งแต่ ดูลำต้นดูใบมันอ่ะพอใช้ได้อ่ะก็เลย
ค่ะ อา
ใช้มา
ค่ะ
แบบอะไรอ่ะ ฉีดใบที่แรกไม่ค่อยสวยเราพอฉีดไปแล้วใบสวยขึ้น
อา คือตอนนั้นข้าวเราอายุท้องแล้วใช่ไหมตั้งท้องแล้ว
ท้อง
ก็ประมาณ3เดือน ตอนนั้นได้ไหม3เดือน
ประมาณ65 วัน70 วันเนี่ยยะเนี่ย
อืม ก็ประมาณ2เดือนฝ่าๆ2เดือนกว่าๆเกือบ 3เดือนตอนนั้นเราใช้เหมือนเขามาแนะนำตอนเราข้าวจะตั้งท้องแล้วเราก็ใช้ไปเลยครั้งนั้นครั้งนั้นคือลักษณะที่เราใช้เนี่ยก็คือฉีดทั่วไปหรือว่ายังไงคะ
ครับครับครับ ใช่ ฉีดทั่วไปเลย
อือฮึก็คือใช้ทั้ง21ไร่เลย
21 ไร่เลย
ค่ะพอเราใช้ไปวันแรกเนี่ยเราสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเลยไหมคะหรือว่า2วัน3วันหลังจากนั้น
ก็หลังจาก2-3 วันนะ
อืม
ก็ดูว่า ใบ มันดีขึ้นน่ะ
อา
เคย มองดูไม่สวยงามอ่ะแต่มามองสวย
ค่ะ ค่ะ
ใบตั้งเขียว มันก็ไม่เขียวฉูดฉาดอ่ะ
อืม ค่ะ
เขียวพอใช้ได้อ่ะ
ก็คือมองไปว่ามันเขียวขึ้นลักษณะใบตั้งขึ้นงั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้ลักษณะใบไม่ดีอะสิลุงแดง
ครับ ไม่ดีไม่ค่อยดีเยอะ
ก่อนที่เราไม่ใช้ผลผลิตเราเป็นยังไงลุงแดง
ก็ได้น้อยอะนะ
ได้เท่าไรตอนนั้น
21 ไร่นี่อยู่ประมาณ17
17
เกียนกว่า
7เกวียน 17เกวียนกว่า
หลังจากใช้รอบแรกนั่นก็ได้18ขึ้นอ่ะ
ๆอืม
18ร่วม19อ่ะ
ก็ประมาณ19เกวียนต่อ21ไร่
ประมาณนั้น
ขนาดตอนนั้นเราใช้ตอนข้าวตั้งท้องแล้วเนาะ
ตั้งท้อง
ผลผลิตก็เยอะขึ้น
เนี่ย
พอเราเห็นว่าผลผลิตเยอะขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีก็เลยติดใจว่าตอนครั้งต่อไปรอบต่อไปก็จะเอามาใช้อีก
อา อาแต่ครั้งนี้ก็คือรอบ2แล้ว
รอบสอง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบ2เรามาคุยกันช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดถึงเทคนิคการดูแลข้าวในรอบที่2ว่ามีลักษณะแตกต่างจากรอบแรกยังไงบ้างค่ะพักกันก่อนค่ะ
ครับ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็น5พลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้เขาทรายกาแล็กซี่
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไรตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบรม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
ต้องอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือ5D
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
ก็นี่ไงล่ะ ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับต้น ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหนๆ เทคโนโลยีที่ทันนวัตกรรมไม่มีใครทำหรือกล้าเลียนแบบได้ สุขภาพต้องแข็งแรงสดใสทั้งผิวหน้าร่างกายได้ใจกันทุกคน
อ๋อ
และยังมีอีกนะ
แล้วเหรอ
ดีที่สองแผนการตลาดทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่ ผลตอบแทนยุติธรรมใจดีสร้างคนเป็นเศรษฐี
ในช่วงพักเบรกนะคะให้คุณลุงดึงข้าวให้ดูเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็อยากจะเห็นต้นข้าวว่าลักษณะของข้าวที่ดีเนี่ยรากจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็คือลักษณะของรากของข้าวของคุณลุงแดงลุงแดงลักษณะของข้าวคือเป็นยังไงบ้างคะอธิบายให้หน่อยอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะว่า
ก็
เริ่มต้นจากรากเลย รากเป็นยังไง
รากดีขึ้นนะลำต้นก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งใบเบยก็สวยขึ้นนะ ครับ
ก็คืออันนี้คือมาจากลักษณะดินของเราที่ดีด้วยไหมคะ
ก็ดินที่ดี
ดินที่ดีนี่ลักษณะมันจะเป็นยังไงลุงแดง
ก็มันก็จะดำนะมีพวกไส้เดือนเยอะอะไรเงี้ย
มันก็จะไม่แห้งกร้านอย่างเงี้ยป่ะคะ
ครับครับ
ก็คือเดินไปก็จะรู้สึกว่ามันยุบบ้างใช่ไหมเพราะว่ามันจะทำให้รากเนี่ยชอนชัยหาอาหารได้ดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ข้าวที่มิ้นดูเมื่อกี้เนี่ยคือลักษณะ 45 วันใช่ไหมลุงแดง
45 วัน
ค่ะรอบนี้คือรอบที่2ที่ใช้สารปรับสภาพดินครั้งที่แล้วที่เราใช้รอบแรกคือข้าวมีลักษณะประมาณเกือบ3เดือนที่เราใช้แต่รอบที่2ที่เราใช้เนี่ยใช้ตั้งแต่ตอนไหน
รอบแรก เราก็ผสมไปกับพวก ยาคุมหญ้าฆ่าหญ้านะช่วง
ค่ะ
12 วันนะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่เตรียมดินเลย 12 วัน
ครับ มันก็ไปปรับสภาพดินด้วย มันก็ ดีขึ้น
ค่ะอัตราส่วนที่เราใช้เนี่ยคือใช้ยังไงคะลุงแดง
ในอัตราเขาก็มาซองละไร่นะมีซองละไร่
ค่ะ
ส่วนมากผมจะผสมเยอะ ที80 ลิตรเลย
อ๋อก็คือผสม ทีเดียวเลยนะ80 ลิตร
ทีเดียวใช่
อันนี้ก็คือใช้ประมาณเท่าไหร่กี่กล่อง
4 กล่อง
4กล่องผสมทีเดียวเลยรวมกันเลยแล้วก็มาฉีดพ่น
ครับ ทีเดียวอ่ะ ฉีด
ค่ะก็คือครั้งแรกที่เราฉีดไป7วันมีการฉีดคลุมดิน สารปรับสภาพดิน4กล่องต่อน้ำ800ลิตร
800 ลิตร
อาจจะพูด80ไปบ้าง
ครับ
<laughs> แต่ความจริงก็คือ800ลิตรต่อสารปรับสภาพดิน4กล่องนะคะ4กล่องก็จะมีกล่องละ5ซอง5 4ก็คือ20ซองต่อน้ำ800ลิตรก็ฉีดคลุมดินทั่วเลยลักษณะที่เราเห็นก็คือลักษณะของข้าวเนี่ยก็จะมีการงอกแล้วก็เขียวขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมลุงแดง
ใช่
หลังจากนั้น30วันเราก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้ง
ลักษณะของการใช้ก็เหมือนกันอัตราส่วนเหมือนกันเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
เท่ากันเท่ากัน ครับครับ
แล้วก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามา
ไม่เพิ่ม
ก็คือใช้สารปรับสภาพดินอย่างเดียว
ใช่ครับ
สารปรับสภาพดิน4กล่องกับน้ำ800ลิตรเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือฉีดทั่วไปเหมือนกันอันนี้ก็คือ30วันหลังจาก30วันที่เราฉีดเนี่ยเราสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงไหมลุงแดง
ก็ลำต้นแข็งแรงใบดูมันกล้านแข็งแรงดีอ่ะเขียว
ค่ะ ลักษณะของดินเราได้สังเกตดินด้วยไหม
ก็เดินลงไปนะเคยกระด้างแบบไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ ก็คือดินแข็ง
ก็เดินลงไปทีนี้ลม
ลม
ดินเละดี
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นตั้งแต่รอบแรกที่เราใช้เลยไหมเรื่องของดิน
ตั้งแต่รอบแรกเลย ครับ
ก็คือดินดี
ยินดี
ค่ะดินดีเสร็จแล้วรากล่ะเป็นยังไง30วัน
รากดีขาวถอนมาก็
อ่า
รากยาวขาวดี
ค่ะค่ะ
แสดงว่า กินอาหารอะไรในครบถ้วนดีอ่ะแบบ
ก็คือได้สารอาหารครบถ้วน
ใช่ใช่
รากขาวรากยาวใช่ไหมคะแล้วพอรากเสร็จเรามาลำต้นล่ะตอนนั้น30วันลักษณะของลำต้นสูงเยอะไหม
ใช่ครับ ก็ สูงนะอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยแค่ 45วันก็สูงอย่างนี้แล้วนะ
อ่า อาก็30วันก็ฉีดครั้งแรกแล้วครั้งนี้คือเข้าอายุ45วัน
45 วัน
เราจะต้องฉีดเพิ่มอีกไหมลุงแดง
ก็ไปรับท้องเลยช่วงประมาณ65วันเนี่ย
อืม
65วันรับท้อง
ก็ เหมือนเกือบ3เดือนเหมือนครั้งแรกที่ลุงฉีดแล้วคิดว่าผลผลิตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างลุงแดง
ก็ดูตอนนี้ก็มาดูสวยดีนะ
อืม
มันก็คงจะดีอ่ะ
ค่ะ จากเดิมเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะ
ก็ที่ใช้หนแรกก็
อ่า10 19
19
ครั้งนี้ได้เท่าไหร่เริ่มตั้งแต่แรกเลย
ก็คงจะเป็นจะได้20
20
ครับ
ประมาณ20ได้แน่นอนเนาะ
20 20ฝ่าๆเนี่ยคงได้
อ๋อก็คือ20กว่าแน่นอนผลผลิตครั้งนี้
ครับ
ถามในเรื่องของการผลผลิตเราเยอะขึ้นแล้วในเรื่องของต้นทุนลดลงไหมคะ
ก็ลดนะไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่อ่ะ
เออแต่ว่าที่ฟังลุงแดงพูดเนี่ยก็คือไม่เห็นมีปุ๋ยอะไรอื่นเลยนอกจากใช้สารปรับสภาพดิน
เคย ก็เคยหว่าน3ครั้งเนี่ยแล้วก็ลดมาเหลือ2ครั้งเนี่ยก็ใช้น้อยลงอ่ะ
อืม ค่ะ
จาก ไร่ละลูกเมื่อก่อนนี้เคยใส่ถึงไร่ละลูกนะ 20ไร่21ไร่ก็20 ลูก
อา 21 ลูก
21ลูกเนี่ยมาใช้อยู่ประมาณ10กว่าลูกนั่นเอง
โอ้ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
นี่แสดงว่าลดต้นทุนได้เยอะเลยผลผลิตเราเยอะแล้วต้นทุนเรา
ครับ แล้วก็ลดลง
ก็ลดอีกรายได้ก็ต้องเยอะขึ้นสิคะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างถ้าเกิดว่าผลผลิตเราเยอะขึ้นลดต้นทุนอีกต่างหาก
ก็ดีนะมันก็รายได้มันก็ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณลุงแดงบอกนะคะลักษณะการเปลี่ยนแปลงต่างๆก็คือเกิดมาจากดินดีเหมาะสมกับโครงการที่มิ้นจะพูดต่อไปนี้ก็คือโครงการดีๆนะคะซึ่งจะเน้นในเรื่องของดินนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็น 100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่นะคะโครงการนี้ก็จะมุ่งเน้นให้เกษตรกรทุกท่านนะคะมีสภาพดินที่ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อดินดีผลผลิตของเราก็จะเยอะขึ้นแล้วก็สามารถลดต้นทุนเหมือนลุงแดงเลยนะคะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่รายการของเรานะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะเพราะว่าทางบริษัท
ครับ
ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัดนะคะก็จะให้สารปรับสภาพดินบานเย็นไปครอบครัวละ1ไร่ค่ะคุณลุงแดงคะมาพูดคุยกันต่อว่าตอนแรกที่คุณลุงจะเริ่มใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยก็คือว่ามีคนมาแนะนำก็คือเป็นญาติในครอบครัวเหมือนกันแต่จะเป็นใครเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคนที่แนะนำลุงแดงในช่วงหน้าเนาะดีไหมคะจะได้รู้ว่าเขามาแนะนำเรายังไงแล้วก็สารปรับสภาพดินเนี่ยมีประโยชน์ยังไงทำให้ข้าวของเรามีผลผลิตที่เยอะขึ้นคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคนที่ให้คำแนะนำกับคุณลุงแดงค่ะ
ครับ เป็นญาติ ครับครับ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็นเฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ วาย ดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
ใช้แล้วข้ามคืนต้องเห็นผลไม่ต้องรอต้องทนจนถึงชาติไหน
กี่ปีกี่ปีรากก็สั้นลงสั้นลงสั้นลงแบบเนี้ย จะทำยังไงดี
ลองถามคุณบานเย็นดูสิครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นใช้แล้วรากขาวรากยาวรากแข็งแรงรากกินปุ๋ย บานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
กว่าจะมาเป็นเขาทรายกาแล็กซี่อย่างทุกวันนี้ผมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักซ้อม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 ฝึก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 ทุกวัน และในวันนี้ ผมก็เลือกโกเลจินดูแลตัวเองครับ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้กับสถิติการชก 50 ครั้ง ชนะ 49 ครั้ง โดยชนะน็อกถึง 43 ครั้ง เขาทรายกาแล็กซี่ ปัจจุบันยังคงโลดแล่นบนผืนผ้าใบด้วยการเป็นเทรนเนอร์ และมีงานแสดงต่อเนื่องในวงการบันเทิง
โอเคพร้อมครับ
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไร ตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
ฉันน่ะสวยเสมอ เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวของฉันนั้นลากขาว ลากยาว ลากแข็งแรง กินปุ๋ยดี เพราะใช้บานเย็นจ้า
โอ้ใช่ครับเพราะเขาใช้บานเย็นห้าพลังคุ้มทรัพย์จากธรรมชาติบานเย็นเจ้าของเดียวกันกับโกเรจิน
หนึ่งเดียวคนนี้เขาทรายกาแล็กซี่
เมื่อก่อนต้องมีวินัยอย่างไรตอนนี้ก็ต้องมีวินัยอย่างนั้นและต้องรู้จักดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมเลือกดูแลตัวเองด้วยโกเลจิน
พลังโสมโกเรจิน พลังธรรมชาติ 9 ชนิดดูแลคุณ
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ดีเบลม D10Plus ดีคอนแทค หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรไทยต้องดีนะคะ วันนี้เราจะช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่แนะนำคุณลุงแดงนะคะ แต่ว่าคนที่แนะนำคุณลุงแดงก็จะเป็นอีกคนหนึ่งแต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของคุณที่แนะนำคุณลุงแดง นั่นก็คือคุณเก่งรัตนรัตน์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เก่งตอนที่คนที่มาแนะนำอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมคะมาแนะนำคุณลุงแดงตอนนั้นข้าวของคุณลุงแดงเนี่ยอายุเกือบ70วันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของสารปรับสภาพดินเนี่ยไปช่วยยังไงทำไมข้าวถึงมีผลผลิตที่ดีได้อะคะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการใช้สารปรับสภาพดินนะคะ ชื่อเขาก็บอกแล้วเนาะเป็นสารปรับสภาพดินใช่ไหมคะ ในตอนที่ฉีดพ่นลงไปเนี่ยตอนช่วงข้าวประมาณ 70 วันเนี่ยนะคะ ข้าวเพิ่งเริ่มแค่ออกรวงเท่านั้นเองนะคะ ฉีดสารปรับสภาพดินลงไป พอลงไปที่ดินใช่ไหมคะก็จะไปกระตุ้นให้รากเนี่ยออกไปหาอาหารทานเองได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงมีแร่ธาตุรองแร่ธาตุเสริมที่อยู่ในสารปรับสภาพดินด้วยนะคะก็ทำให้ต้นข้าวเนี่ยเมื่อได้สารอาหารที่ดีปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งมาถึงเรื่องของผลผลิต
ค่ะ
ก็เลยทำให้ผลผลิตนะคะข้าวเนี่ยออกรวงได้เยอะขึ้นนะคะ
อืม
เม็ดข้าวอะค่ะก็เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็เลยทำให้ผลผลิตในรอบนั้นเนี่ยก็ได้เพิ่มด้วย
ค่ะในเรื่องของการปรับสภาพดินน่ะค่ะตัวสารปรับสภาพดินเองเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ยังไงว่าดินมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือกี่วันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็
ประมาณ
ในเรื่องของการฉีดพ่นลงไปเนี่ยนะคะ ประมาณ 3-5 วันเนี่ยเราสามารถที่จะติดตามผลได้แล้วนะคะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยในแปลงที่ฉีดนะคะ
อืม ค่ะ
ดึงต้นข้าวออกมาเลยนะคะ เราก็จะพบว่ารากข้าวเนี่ยยาวแล้วก็ขาวเนี่ยต่างกัน
อืม
แล้วก็ใบเขียวใบตั้งเนี่ยได้ดีกว่าแปลงที่ไม่ได้ฉีดไม่ได้ใช้ค่ะ
ค่ะ อ๋อลักษณะของรากลักษณะของลำต้นแล้วก็ลักษณะของใบเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าข้าวจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะในเรื่องของอัตราส่วนที่ใช้ตอน 70วันเนี่ยอัตราส่วนควรที่จะใช้เท่าไรคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เขาเริ่มต้นใช้นะคะ ตั้งแต่แรกเลยก็คือ 7-10 วันใช้รอบนึงนะคะ แล้วก็ 30 วันใช้รอบนึงในช่วงข้าว
ค่ะ
70 วันเราอาจจะใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยลดลงมาได้นะคะ แต่ว่า
อืม
ในครั้งนั้นของคุณลุงก็คือผสมแบบปกติ เพราะว่าเนื่องจากว่ามาเจอกันก็คือตอนที่ข้าวได้ประมาณ 70 วันแล้ว
อืม
เราก็ใช้ตามปกติเลยก็คือ 1 ซองต่อน้ำ 40 ลิตร หรือว่า 1 กล่อง
ค่ะ
5 ซองเนี่ยต่อ 1 ถัง 200 ลิตร
เราสามารถผสมรวมกันได้เลยอย่างคุณลุงแดงก็ผสมรวมกันเลย4 กล่องต่อน้ำ800ลิตร
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้เลย
อย่างคุณลุงแดงเองพอรอบแรกได้ผลผลิตดีแล้วมาใช้รอบที่2รอบที่2 ก็คือใช้3ครั้งแต่ว่าตอนนี้ใช้แค่ถึง2ครั้งเพราะว่าข้าวมีอายุ45วัน
ค่ะ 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 ค่ะ
รอบแรกที่ใช้เนี่ยก็คือข้าวประมาณ7วันใช่ไหมลุงแดง
ใช่ครับ
7เราก็ฉีดคลุมดินลักษณะแรกเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สารปรับสภาพดินไปช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยในเรื่องของการที่สำคัญเลย ปรับสภาพดินก่อนเลยนะคะก็ทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะคะมีแร่ธาตุแร่ธาตุรองธาตุเสริมนะคะแล้วก็แร่ธาตุหายากรวมถึงฮิวมิกที่ทำให้ดินเนี่ยมีสภาพที่สมบูรณ์เมื่อไหร่ที่พื้นดินเรามีสภาพที่สมบูรณ์นะคะ
อืม ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะระบบนิเวศจะกลับมาไม่ว่าจะ
อา
ไส้เดือนเนาะมันก็จะกลับมามูลของไส้เดือนก็รวมเป็นถุงปุ๋ยได้
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนการคืนระบบนิเวศให้กับพื้นนาเรานะคะ
อืม
ก็เป็นการปรับปรุงดินในช่วงแรกแล้วก็ไปกระตุ้นให้รากเนี่ยเริ่มหาอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะดีจริงๆเนี่ยเราคือ7วันนี่คือลักษณะที่ดีแล้วที่เราควรจะปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
เริ่มแรกเหมือนปูพื้นเลยใช่ค่ะ
อ๋อหลังจากนั้นประมาณ30วันนี่คืออย่างที่ลุงแดง30วันนี่คือลักษณะที่เหมาะสมในการที่จะใช้สารปรับสภาพดินครั้งที่2ใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 อีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
ควรที่จะใช้แบบเดียวกันไหมคะ
แบบเดียวกันค่ะก็คือละลายน้ำ
เพราะว่าอะไรเราถึงใช้แบบเดียวกันได้อะคะ
ก็จริงๆในเรื่องของการใช้เนี่ยมันเรื่องของคือในช่วงประมาณข้าวได้1เดือนเนี่ยนะคะมันจะต้องมีการให้ปุ๋ยฉีดยาคุมหญ้านะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยไปพร้อมกับยาคลุมหรือว่ายาปุ๋ยได้เลยนะคะเราก็กำหนดการใช้ก็คือพร้อมๆกับกิจกรรมเดิมที่เกษตรกรเขาใช้อยู่นะก็ผสมกับน้ำละลายให้ละลายก่อนนะคะแล้วก็ผสมไปกับยาคุมหญ้าฉีดพ่นพร้อมกับยาคุมในรอบที่2ก็คือข้าวได้ประมาณ1เดือนได้เลย
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเจ้าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยสามารถใช้รวมกับปุ๋ยที่เกษตรกรใช้อยู่แล้วก็ได้
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็สามารถลดได้อย่างคุณลุงแดงเนี่ยก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ
แต่เดิมที่เคยใช้1กระสอบต่อ1ไร่เลยใช่ไหมลุงแดง
ใช่ฮะ
ค่ะ
ก็เป็น21ตอนนี้ก็ลดลงครึ่งต่อครึ่งเลยก็เหลือ10
ใช่
อืมแล้วอย่างคุณลุงแดงตอนนี้ข้าวอายุ45วันเตรียมที่จะใช้ครั้งที่3ข้าวต้องควรที่จะมีอายุเท่าไรถึงจะใช้อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ถ้าครั้งที่3ก็คือต่อก่อนช่วงที่ข้าวกำลังเริ่มตั้งท้องนะคะก็ใช้สารปรับสภาพดินนะคะจะใช้รวมไปกับสารเพิ่มผลผลิตด้วยก็ได้เลยแต่ว่าตัวสารปรับสภาพดินเนี่ยอาจจะลดลงได้บ้างเล็กน้อยนะคะก็คือใช้ไป
ค่ะ อืม อาอย่างลุงแดงบอกจะลด1กล่อง
จะลด1กล่องได้ค่ะได้เพราะว่าคือมันเหมือนดินสมบูรณ์แล้วนะคะรากเนี่ยถูกกระตุ้นรากเรียบร้อยแล้ว2ครั้งนะคะเรามาใช้เป็นครั้งที่3เนี่ยก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสามารถในการกินอาหารของรากได้ดีขึ้นอีกนะคะแล้วก็ใช้ไปพร้อมกับสารเพิ่มผลผลิตก็จะทำให้เม็ดข้าวเนี่ยตั้งรวงได้เพิ่มขึ้นคือ1รวงเนี่ยเมล็ดข้าวจะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเม็ดข้าวก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นก็เรียกว่าผลผลิตก็เพิ่มขึ้นแน่นอน
ได้ใช่ไหม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ อา
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าเนี่ยอย่างลุงแดงเองพอในรอบที่3เนี่ยผลเป็นการเร่งผลผลิตก็คือใช้ลดลงแล้วถ้าเกิดเราใช้เยอะขึ้นน่ะมันจะยิ่งเยอะไหมมันเกี่ยวกันไหมคุณเก๋
ค่ะ ค่ะ ก็ ไม่มีผลแล้วค่ะก็คือใช้ประมาณเท่าเดิมหรือว่าลดลงบางทีเนี่ยก็อาจจะบางก็จะให้ดูด้วยนะคะว่าสภาพดินถ้าเกิดว่ามันนิ่มไปถ้าใช้มันก็จะมีเรื่องของการเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะก็ใช้ประมาณเดิมหรือลดลงนิดหน่อยได้แล้วเพราะเราใช้ไป 2รอบใช่ค่ะ
อา อืม อา อ๋อก็คือดูตามความเหมาะสม อ๋อค่ะแล้วนอกจากที่ลุงแดงใช้ไปครั้งแรกก็คือเห็นถึงความแตกต่างเลยผลผลิตดีขึ้น
ค่ะ
ใช่
เรื่องของศัตรูพืชในสารปรับสภาพดินเนี่ยมีการป้องกันศัตรูพืชยังไงบ้าง
ค่ะก็คืออย่างที่พูดถึงในเรื่องของคำว่าระบบนิเวศใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่รากมันกินอาหารได้ดีนะคะต้นข้าวแข็งแรงมันเหมือนภูมิคุ้มกันในตัวต้นเขาก็คือแข็งแรงใบแข็งใบเขียวนะคะพอแมลงมากัดกินมันก็กินยากมันก็จะหายไปมันก็จะหนีไปอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับคนเราเนี่ยค่ะเมื่อมีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเพิ่มขึ้นเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นเดียวกันกับต้นข้าวนะคะพอเขากินปุ๋ยกินสารอาหารในดินนะคะต้นข้าวแข็งแรงใบเขียวใบตั้งนะคะก็จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและที่สำคัญก็คือต้นข้าวเนี่ยพอแข็งแรงพวกเพลี้ยพวกอะไรมันมากินแล้วมันก็จะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ไปหนีไปค่ะ
อา อ๋อก็คือเริ่มต้นจริงๆแล้วก็คือลักษณะของผลผลิตจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องเริ่มจากการปรับสภาพดินก่อนถ้าเกิด่ว่าดินของเราดีเนี่ยผลผลิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน
ใช ค่ะ
เหมาะสมกับโครงการนี้เลยนะคะก็คือเป็นโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็นนะคะ100,000ครอบครัว100,000ไร่ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรทุกท่านเลยนะคะมีสภาพดินที่ดีเพราะว่าสภาพดินที่ดีแน่นอนว่าเราจะสามารถเพิ่มผลิตแล้วก็ลดต้นทุนได้อย่างแน่นอนค่ะใครที่สนใจนะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งเกษตรกรเองที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่รายการของเรานะคะซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่บริษัท ดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์ จำกัดนะคะจะมอบสารปรับสภาพดินให้ครอบครัวละ1ไร่ค่ะตอนนี้ให้คุณเก่งฝากถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะนะคะก็ฝากถึงกับเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะวันนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสารปรับสภาพดินมาพลิกฟื้นผืนดินเราเนี่ยนะคะให้กลับไปอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ในเรื่องของการทำเกษตรกรรมของทุกๆชนิดพืชไร่เลยเนี่ยนะคะสามารถได้รับประโยชน์จากการใช้สารปรับสภาพดินงั้นถ้าเกิดว่าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะตามเบอร์ที่โชว์อยู่ค่ะ
อืม อืม ขึ้น หรือว่าจะสอบถามมาที่ลุงแดงก็ได้ลุงแดงพร้อมที่จะให้
ใช่ ค่ะ
คำแนะนำต่างๆลุงแดงฝากถึงเกษตรกรเพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ
ก็เพื่อนๆก็น่าจะใช้ตัวนี้นะเพราะว่า
ค่ะ
ใช้แล้วมันได้ผลน่ะ
อืม
ก็ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถให้คำปรึกษาได้แนะนำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรผลผลิตของเราดีเราก็รู้สึกดีใจแล้วแล้วก็เห็นเพื่อนๆเกษตรกรมีผลผลิตที่ดีเราก็จะต้องภาคภูมิใจในประเทศของเราจะได้มีข้าวกินอุดมสมบูรณ์เพียงพอต่อการบริโภคในประเทศแล้วก็สามารถส่งออกได้คุณภาพที่ดีด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเก่งแล้วก็คุณลุงแดงมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ใช่
ขอบคุณค่ะ
5 ดีจำไว้ให้ดีบอกกล่าวน้องพี่เพิ่งรู้ได้ทั่วกัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝัน จะทำเครือข่ายให้สำเร็จตามฝันต้องอยู่บนพื้นฐานสำคัญคือ5 ดี
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
ก็นี่ไงล่ะ ดีที่หนึ่งเรื่องของสินค้าเราเน้นที่คุณค่าต้องมาอันดับ
คุณผู้ชมคะการทำเกษตรกรรมนะคะปัจจัยที่สำคัญที่จะทำให้เกษตรกรมีผลผลิตที่ดีได้นะคะควรที่จะคำนึงถึงสภาพดินนะคะพอสภาพดินของเราดีแล้วนะคะผลผลิตของเราก็จะดีเพิ่มขึ้นค่ะพอผลผลิตของเราดีแล้วก็จะต้องมาจากสภาพดินของเราใช่ไหมล่ะคะพอสภาพดินของเราแล้วก็จะทำให้ลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็น รากลำต้นใบดีขึ้น แล้วสำคัญนะคะ ลดต้นทุนได้อีกต่างหากค่ะอย่างที่คุณลุงแดงได้นำเสนอไปนะคะก็คือสามารถลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ค่ะสมกับโครงการดีๆที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็น 100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่ค่ะซึ่งเป็นโครงการดีๆที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรหลายๆท่านนะคะ
ดีที่สองแผนการตลาดทุกคนสามารถทำได้ในทุกที่ ผลตอบแทนยุติธรรมจ่ายดีสร้างคนเป็นเศรษฐีมาแล้วก็มากมาย เรารวบรวมข้อดีทั้ง 5แผนนำมาจัดอัดแน่นให้คนทำ
มุ่งเน้นถึงความสำคัญของดินเพราะว่าเมื่อสภาพดินดีก็จะทำให้ผลผลิตดีแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้นะคะเกษตรกรผู้นำชุมชนท่านใดที่สนใจนะคะ
ง่ายๆสร้างผลประโยชน์ทั้ง upline downline ช่วยเหลือกันทั้งสายสำเร็จได้ทุก
ก็สามารถติดต่อมาที่รายการของเราได้ เพราะว่าบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัดก็จะมอบสารปรับสภาพดินให้ครอบครัวละ1ไร่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเกษตรไทยต้องดี ซึ่งจะดีได้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับดินดี ปุ๋ยดี น้ำดี และระบบการจัดการที่ดีนะคะ ก่อนจากการขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา บริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัด สารปรับสภาพดินบานเย็น ผลิตภัณฑ์โกเลจินดี และ D10Plus กลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพฤหัสหน้าเวลา 6 โมงเช้านะคะสำหรับวันนี้มิและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สารปรับสภาพดินที่ช่วยทำให้ข้าวมีอายุ 70 วันแล้วได้ผลดีขึ้น ก็เพราะว่า สารปรับสภาพดินและก็เรื่อง ทำให้พืชข้าวเนี่ยรากออกหาอาหารกินได้ดีขึ้นครับรากจะยาวแล้วก็รากจะเยอะขึ้น อาหารที่อยู่ในดินนะครับรากพืชจะเข้าไปถึงเลย
ดีที่สี่
ทำให้ดูดอาหารในดินเข้ามากินบำรุงต้นแล้วก็
ระบบอบรมเราต้องขอกล่าวถึงการสร้างผู้นำ
ผลผลิตของรวงข้าวสมบูรณ์
วิทยากรความสามารถเลิศล้ำบริษัทพร้อมสร้างหลักสูตรดีๆ
เม็ดข้าวเต็มนะครับได้น้ำหนัก อันนี้ข้าวอายุ 70 วันถึงใช้ได้แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกอายุข้าว
มีหลักสูตรสู่ความสำเร็จคือหลักสูตร NDS สุดยอดของที่
การใช้ที่ดีที่สมบูรณ์ก็คือใช้หน้าหนึ่งเนี่ย 3 ครั้งนะครับ
เราสร้างผู้นำสร้างคนเป็นคนดีประสบการณ์มากมีต้องที่นี่ที่
ครั้งแรกเนี่ยก็คือช่วงอายุข้าวไม่เกิน 14 วัน ครั้งที่ 2 ก็คืออายุข้าว 30 วัน ครั้งที่ 3 อายุข้าวตั้งท้อง หรือว่าข้าวอายุ 60-70 วันเนี่ยแหละครับ ใช้ได้นะครับ การใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยใช้ได้ทุกอายุนะครับ ทุกอายุของพืช แล้วก็ ทุกตระกูลของพืชด้วยใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผล แล้วก็ไม้ต้นนะครับ ใช้ได้หมดเลย
ข้อนี้ไปคงไม่
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
ไปเริ่มจากคนที่เป็นเจ้าของบุคคลนี้จะต้องมาจากคนเครือข่าย ประสบการณ์บริหารมากมายไม่ใช่นายทุนใหญ่ทุ่มจ่ายเพียงแค่เงิน ต้องเป็นนักสร้างทีมตัวยง มีความมั่นคงไม่ระหกระเหิน ทุกปัญหาฝ่าฟันพร้อมเผชิญแก้ไขได้ไม่ยากเกินทุกคนก็อุ่นใจ